เมียบังเอิญ EP3 เมื่อความรู้สึกเริ่มเดินนำสัญญา และอดีตยังไม่ยอมจบ หลังจากคืนนั้นทุกอย่างระหว่างเธอกับเขา เงียบ แต่ไม่ใช่ความเงียบแบบเดิมอีกต่อไป มันไม่ใช่การหลบหน้า ไม่ใช่การปิดบัง แต่มันคือความเงียบที่เต็มไปด้วยคำพูดที่ไม่มีใครกล้าเริ่มก่อน ธันวายังคงทำเหมือนทุกอย่างปกติ แต่ตอนที่เขาเทน้ำใส่แก้วให้เธอ มือเขาแตะหลังมือเธอแค่แวบเดียว เธอกลับรู้สึกเหมือนทั้งห้องหยุดหายใจ ปาลินไม่พูดถึงมัน แต่ตั้งแต่วันนั้นเธอเริ่มมองเขานานขึ้น เริ่มสังเกตสิ่งเล็กๆที่เขาทำ และเริ่มฟังหัวใจตัวเองมากกว่าที่เคย เขาก็เปลี่ยนเหมือนกัน จากคนที่เคยนิ่ง จนเหมือนอ่านไม่ออก วันนี้เขาเริ่มเปิดประตูให้ เริ่มรอเธอกลับบ้าน เริ่มถามมากกว่าคำว่ากินข้าวหรือยัง และที่สำคัญที่สุด เขาจำได้ด้วยซ้ำว่าขนมที่เธอชอบต้องไม่หวานมาก เรื่องเล็กๆที่ครั้งหนึ่งเขาไม่เคยแคร์ แต่ตอนนี้กลับใส่ใจเหมือนเป็นเรื่องสำคัญ วันหนึ่งที่โรงพยาบาล ปาลินเจอกับหมอหนุ่มคนเดิม คนที่ธันวาเคยเข้าใจผิด เขายิ้มแล้วถามเบาๆ ผู้ชายคนนั้นยังไม่พูดอะไรกับคุณเลยเหรอ เธอส่ายหน้าพร้อมรอยยิ้มจางๆ ก่อนจะตอบแบบไม่มองหน้าเขา เขาแสดงออกแต่ไม่พูด บางทีเขาอาจคิดว่าแค่นั้นก็น่าจะพอแล้ว แต่เธอรู้ว่าแค่นั้นมันไม่เคยพอสำหรับหัวใจคนที่กำลังเริ่มรู้สึก เย็นวันนั้น เธอกลับมาถึงคอนโด ธันวายืนรออยู่หน้าห้อง ในมือมีถุงขนมที่เธอเคยพูดชอบเพียงครั้งเดียว เมื่อกี้ผมขับผ่านร้านนี้ นึกถึงคุณเฉยๆ เธอยิ้ม รับถุงไว้ แต่ไม่ได้พูดอะไรกลับ เพราะเขาเองก็ไม่ได้พูดอะไรมากกว่านั้น ก่อนจะเปิดประตูเข้าห้อง เธอพูดเสียงเรียบ แต่ถ้อยคำที่พูดออกมา มันหนักพอจะสะเทือนใจใครบางคน ถ้าวันหนึ่งฉันไม่อยู่ตรงนี้แล้ว คุณจะพูดอะไรในวันที่มันสายไปไหม เขาชะงัก มองหน้าเธอเต็มตาครั้งแรกที่ไม่มีอะไรซ่อนในแววตาเขาเลย ผมไม่อยากพูดในวันที่คุณไม่อยู่แล้ว เธอพยักหน้า หันกลับหมุนลูกบิด แต่ก่อนที่ประตูจะปิดลง เสียงของเขาก็ดังขึ้นเบาแต่ชัดเจน อยู่ก่อนได้ไหม เธอยืนนิ่งไม่หันกลับ แต่น้ำเสียงนั้นสั่นแผ่วในหัวใจเธออยู่หลายวินาที เธออยากหันกลับไป แต่กลัวว่าแค่ได้เห็นหน้าเขาเธอจะเผลอพูดในสิ่งที่เธอยังไม่กล้ารับกับตัวเอง เขายังไม่ได้พูดว่าชอบ ไม่ได้บอกว่ารัก แต่ครั้งนี้เขาพูดให้เธออยู่ และสำหรับคืนนี้แค่นั้นก็เพียงพอแล้ว แต่ในใจเธอยังคงมีคำถามที่ไม่ได้พูดออกมา เขาขอให้เธออยู่ แต่ถ้าเธออยู่ต่อไปจริงๆ หัวใจของเธอจะหยุดแค่คำว่าเมียในสัญญาได้อีกหรือเปล่า ตั้งแต่คืนที่เขาขอให้เธออยู่ก่อน ไม่มีใครพูดถึงมันอีกเลย ไม่มีคำอธิบาย ไม่มีบทสนทนา แต่ทุกอย่างก็ไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป เช้าวันนั้นเขารอเธอกินข้าว ทั้งที่ปกติเขารีบออกไปก่อน เธอทำอาหารง่ายๆเหมือนเคย เขาช่วยจัดโต๊ะเงียบๆ ไม่มีคำชม ไม่มีแววตาหวาน แต่ตอนที่เธอเงยหน้าขึ้นมา เขานั่งนิ่งและรอให้เธอตักข้าวคำแรกก่อน เรื่องเล็กๆที่ถ้าไม่มีความรู้สึกอยู่ในใจ ก็ไม่มีใครจำเป็นต้องใส่ใจถึงขนาดนั้น ระหว่างกินข้าว เขาถามขึ้นมาเสียงเรียบ คุณจะกลับไปอยู่บ้านไหมหลังหมดสัญญา คำถามนั้นดูไม่พิเศษอะไรเลย แต่กลับทำให้ใจเธอสั่น เพราะมันไปโดนกับความรู้สึกที่เธอแกล้งทำเป็นไม่รู้สึกมาตลอด เธอวางช้อนลง ก่อนจะถามกลับ คุณอยากให้ฉันกลับไหมล่ะ เขาเงียบ ก่อนตอบเบาๆ ผมแค่ถามเฉยๆ แต่แววตาเขาตอบไปมากกว่าคำพูดนั้นนานแล้ว หลังทานอาหารเสร็จ เธอกำลังจะเก็บจาน แต่เขาเดินมาหยิบไปล้างแทน มือของทั้งคู่แตะกันเบาๆตรงขอบจาน ไม่มีใครชักมือหนี ไม่มีคำพูด มีแค่จังหวะของหัวใจที่ค่อยๆประสานกันอย่างเงียบงัน เย็นวันเดียวกัน เธอกลับห้องพร้อมแฟ้มเอกสารจากโรงพยาบาล ค่ารักษาพ่อที่เพิ่มขึ้นอีก ขณะที่เงินจากข้อตกลง ก็เหลือน้อยลงทุกที เธอไม่อยากพูด ไม่ใช่เพราะกลัวว่าเขาจะไม่ช่วย แต่กลัวว่าเขาจะคิดว่าเธอยังอยู่เพราะเงิน เขาเดินเข้ามาเห็นเธอนั่งนิ่งอยู่ ถามเพียงสั้นๆ พ่อคุณโอเคใช่ไหม เธอพยักหน้า แต่เขารู้ดีว่าแม้เธอจะยิ้มและตอบว่าโอเค แต่จริงๆแล้ว เธอไม่ได้สบายเลย แค่ไม่อยากให้ใครรู้ว่าเธอกำลังแย่ เขาเดินออกจากห้อง และกลับเข้ามาอีกครั้ง พร้อมซองเอกสารใบหนึ่งในมือ เขาวางมันไว้ตรงหน้าเธอ แล้วพูดเพียงแค่ ไม่ต้องพูดอะไร แค่ให้รู้ว่าคุณไม่ต้องจัดการทุกอย่างคนเดียว ในห้องเงียบสนิทมีเพียงเสียงหัวใจของเธอที่เต้นไม่เป็นจังหวะ เธอไม่ได้อยากร้องไห้ แต่ความรู้สึกที่เขาให้ มันเกินกว่าคำว่าช่วยเหลือ มันคือการยืนอยู่ข้างกันจริงๆ คุณช่วยฉันเพราะอะไร เธอถามเสียงสั่น เขานิ่งไปครู่หนึ่ง ก่อนจะตอบช้าๆ เพราะคุณคือของผมในตอนนี้ ต่อให้มันเริ่มจากสัญญา แต่ความรู้สึกที่เกิดขึ้น มันไม่เคยเขียนไว้ในกระดาษพวกนั้นเลยสักบรรทัดเดียว คำพูดนั้นฟังดูง่าย แต่สำหรับเธอ มันคือคำที่น่ากลัวที่สุด เพราะมันทำให้เธอเริ่มหวังว่าเธออาจเป็นของเขาในแบบที่ไม่ต้องใช้กระดาษยืนยันอีกต่อไป เธอเงียบ ไม่ตอบอะไร แต่ในใจของเธอเต็มไปด้วยคำถาม เขารู้สึกเหมือนกันจริงๆใช่ไหม ถ้าใช่ทำไมเธอยังไม่กล้าถามว่าสุดท้ายแล้วเธอจะได้อยู่ในหัวใจเขาจริงๆ หรือแค่ในช่วงเวลาที่เขายังไม่อยากอยู่คนเดียว ระยะหลังมานี้ปาลินมักจะตื่นก่อนพระอาทิตย์ขึ้นเสมอ เธอไม่รู้ว่าเพราะนิสัยหรือเพราะใจไม่เคยหลับเต็มที่อีกเลย เธอรู้ดีว่า เวลาที่เหลืออยู่ในบ้านหลังนี้ ในสถานะภรรยาตามสัญญา มันใกล้จะหมดลงเต็มทีแล้ว วันที่เธอเซ็นสัญญานั้น เธอไม่คิดว่าจะอยู่เกิน3 เดือน ไม่คิดว่าจะมีอะไรในห้องนี้ นอกจากการแสดง แต่ตอนนี้แค่จะหันหลังออกจากโต๊ะกินข้าว ยังรู้สึกเหมือนใจจะหลุดออกจากอก เธอพยายามไม่คิด แต่ในหัวกลับมีคำถามวนซ้ำเหมือนเสียงลมหายใจของตัวเอง ถ้าเขาไม่รั้งเธอไว้ในวันสุดท้ายจริงๆ เธอจะกล้าเดินจากไปไหม เช้านั้น เธอกำลังพับผ้าอยู่หน้าทีวี ในขณะที่ธันวาเดินออกมาจากห้องนอนพอดี เขายังไม่ได้แต่งตัว แต่แววตาดูอ่อนลงกว่าทุกวัน เหมือนคนที่คิดอะไรบางอย่างทั้งคืน เธอยิ้มให้เขาบางๆ เขาก็ยิ้มตอบ ไม่มีคำทักทาย แต่สายตาคู่นั้นทักกันไปแล้วโดยไม่ต้องพูด เขานั่งลงบนโซฟาข้างเธอ ใกล้กว่าปกติเล็กน้อย ใกล้จนเธอได้ยินเสียงลมหายใจของเขา ถ้าวันนั้นมาถึง คุณจะกลับไปอยู่กับพ่อใช่ไหม เขาถามเบาๆ เสียงเรียบเหมือนคุยเรื่องฝนฟ้า แต่คำถามนั้นทำให้เธอเงยหน้าขึ้นมองเขาทันที เขาไม่ได้ถามเพื่อย้ำสัญญา เขาแค่กลัวว่าถ้าเธอเดินออกไป เขาอาจจะไม่มีวันกล้าพูดอะไรกับเธออีกเลย เธอไม่ตอบ ไม่ใช่เพราะไม่รู้จะตอบยังไง แต่เพราะเธอไม่แน่ใจว่าเธออยากตอบตามความจริงหรือแค่ตามหน้าที่ สุดท้ายเธอพูดออกมาเพียงสั้นๆ ก็ในสัญญามันเขียนไว้แบบนั้นไม่ใช่เหรอคะ เขานิ่ง มองมือของตัวเอง นิ้วเขาขยับเล็กน้อยเหมือนลังเลจะพูดอะไรสักอย่าง แต่สุดท้ายก็ไม่พูด เธออยากรู้ใจเขา แต่ในเวลาเดียวกัน เธอก็กลัวว่าถ้ารู้ไปแล้ว คำตอบมันจะเจ็บกว่าไม่รู้เลย บ่ายวันนั้นฝนตก เสียงฝนดังกลบความเงียบทั้งห้อง เธอยืนมองหน้าต่าง และคิดกับตัวเอง ถ้าเขาขอให้เธออยู่ต่อแค่ประโยคเดียว เธอก็พร้อมจะทิ้งทุกอย่างแล้วเริ่มต้นใหม่จากตรงนี้ แต่เธอรู้ดี ว่าความรู้สึกที่ไม่พูด บางครั้งก็ไม่มีโอกาสจะพูดอีกเลย เย็นวันนั้นเธอกลับมาจากโรงพยาบาล ถือซองเอกสารบางอย่างในมือเป็นใบแจ้งหนี้รอบใหม่ที่มากกว่าที่เธอคิด เธอไม่ได้พูด เพราะไม่อยากให้เขารู้ว่าเธอยังต้องพึ่งเขาอยู่ขนาดไหน ธันวาเห็นสีหน้าเธอแปลกไป เขาไม่ได้ถาม แต่เขาทำในสิ่งที่เขาไม่เคยทำมาก่อน เขาเดินเข้าไปหยุดตรงหน้าเธอสบตาแล้วพูดขึ้นเบาๆ ไม่ว่าจะเรื่องอะไร คุณไม่ต้องแบกมันคนเดียว คำพูดธรรมดา แต่เธอกลับใจสั่นยิ่งกว่าครั้งไหน เพราะในตอนนี้ คุณไม่ใช่แค่คนในสัญญาของผมอีกแล้ว เธอไม่ได้ร้องไห้ แต่ขอบตาร้อนแบบที่เธอไม่รู้จะกลั้นยังไง เขายืนอยู่ตรงหน้ามองเธอเหมือนจะพูดอะไรอีก แต่ก่อนที่เขาจะพูดได้ เสียงโทรศัพท์ของเขาก็ดังขึ้น ชื่อบนหน้าจอทำให้เขาชะงักมือที่กำลังจะเอื้อมมาจับมือเธอ ค้างอยู่กลางอากาศ เธอมองหน้าเขา เขามองหน้าจอ แล้วก็กดรับสายเดินออกไปช้าๆ และเธอก็ยืนนิ่งอยู่ตรงนั้น ทั้งที่เธอเพิ่งจะได้ยินประโยคที่รอคอย แต่กลับรู้สึกว่าใจของเขาอาจยังไม่ใช่ของเธอทั้งหมด เธอไม่ได้กลัวว่าเขาไม่รัก แต่เธอกลัวว่ารักของเขาอาจจะยังไม่ลืมใครบางคนเลยต่างหาก หลังจากเขารับสายนั้น ธันวาก็เดินออกจากห้องไปเงียบๆ เธอยืนอยู่ตรงเดิมทั้งที่อยากขยับแต่กลับทำไม่ได้เลย เสียงประโยคก่อนหน้าของเขายังวนอยู่ในหัว คุณไม่ใช่แค่คนในสัญญาของผมอีกแล้ว แต่มันกลับเบาลงทันทีที่เขาเดินออกไป เพราะเขายังไม่พูดว่าเธอคืออะไรแทนที่คำว่าสัญญา คืนนี้เขากลับเข้าห้องดึกกว่าปกติปาลินนั่งนิ่งอยู่บนโซฟานานพอจะได้ยิน เสียงฝนที่เริ่มโปรยบางๆนอกหน้าต่างเธอไม่รู้ว่าเขาออกไปคุยกับใครแต่สิ่งที่ทำให้ใจเธอสั่นไม่ใช่เสียงโทรศัพท์แต่คือสีหน้าของเขาที่ดูเหมือนยังมีบางอย่างค้างอยู่ในใจ บางอย่างที่เธออาจไม่มีสิทธิ์รู้ เธอแกล้งหลับแต่หูยังเงียบฟังเสียงฝีเท้าเขา เงียบ ช้า และเหมือนคนที่กำลังใช้ความคิดอยู่ลึกๆเธอลืมตาขึ้นช้าๆหลังได้ยินประตูห้องเขาปิด ไม่ใช่เพราะอยากรู้ว่าเขาคุยอะไรแต่เพราะเธอรู้ตัวแล้วว่า เธอกำลังกลัวเสียเขา ในขณะที่เขายังไม่รู้เลยว่าเธอเริ่มอยากอยู่กับเขาจริงๆแล้ว เช้าวันถัดมา ธันวาเหมือนกลับมานิ่งเหมือนเดิมเขาไม่ได้พูดถึงเมื่อคืนเธอก็ไม่ถาม แต่ระยะห่างบางอย่างมันกลับมาหลอกเธออีกครั้ง เขายื่นกาแฟให้เธอรับไว้มือแตะกัน มือเขาอุ่นเหมือนเดิม แต่เธอกลับไม่แน่ใจว่าเขายังอยากส่งมันมาให้เธอด้วยหัวใจอยู่หรือเปล่า บางทีคำพูดของเขาเมื่อวานอาจเป็นเพียงแค่ความใจดีไม่ใช่ความรู้สึก เธอไปโรงพยาบาลตามปกตินั่งเฝ้าพ่อที่ยังต้องรักษาต่อเนื่องแต่ใจเธอกลับไม่ได้อยู่ตรงนั้นเลย โทรศัพท์ในมือยังไม่มีข้อความจากเขาไม่มีแม้แต่คำว่าถึงบ้านแล้ว มันไม่ควรสำคัญ แต่มันก็เจ็บอยู่ดี คืนนั้นขณะเธอกำลังเตรียมจะเข้านอน เสียงข้อความจากมือถือก็ดังขึ้นชื่อผู้ส่งคือชื่อเดิมของเขาเธอรีบเปิดดู พรุ่งนี้ผมจะไม่อยู่ทั้งวัน ถ้ามีอะไรจำเป็นโทรมาได้เลย สั้นมาก ไม่มีคำลงท้าย ไม่มีแม้แต่คำว่าฝันดี เธอวางโทรศัพท์ลงช้าๆไม่ได้ร้องไห้แต่รู้สึกเหมือนหัวใจถูกบีบแน่นเงียบๆเขาหายไปเพราะงาน หรือเพราะคนที่โทรหาเขาเมื่อคืน หรือเขาแค่ต้องการเวลา ในการเลือกใครสักคน คืนนั้น เธอเผลอฝันว่าเธอกำลังเก็บของออกจากคอนโดแต่ก่อนจะก้าวออกจากห้องมีคนคว้าข้อมือเธอไว้ เธอเงยหน้าขึ้นมอง แต่ในฝันนั้นใบหน้าของคนคนนั้นไม่ชัดเลย เธอไม่รู้ว่าเป็นเขา หรือเป็นแค่ความหวังในใจ เธออยากหันกลับไป แต่ก็กลัวว่าไม่มีใครยืนอยู่ตรงนั้นจริงๆ เสียงประโยคของเขายังวนอยู่ในหัว ถ้ามีอะไรจำเป็นโทรมาได้เลย เธออ่านมันซ้ำหลายรอบ ทั้งที่รู้ว่ามันไม่มีอะไรเปลี่ยน ไม่มีคำอธิบาย ไม่มีความหมายซ่อน และไม่มีแม้แต่คำว่า คิดถึง เธอไม่ได้อยากให้เขาพูดอะไรหวาน เธอแค่เริ่มไม่แน่ใจว่า ตอนนี้เธอคือใครในชีวิตเขากันแน่ ไม่ใช่เมียในสัญญาอีกแล้ว แต่ก็ยังไม่ใช่คนรัก วันถัดมาเขาไม่กลับห้องตามที่บอก เธอเงียบ ไม่ถาม ไม่โทรหา ทั้งที่ใจอยากรู้ทุกอย่าง คนที่เธอเริ่มรู้สึกด้วยกำลังหายไปจากชีวิตเธอทีละนิด โดยที่เธอไม่กล้าแม้แต่จะเอ่ยว่า อยู่ตรงนี้เถอะนะ เธอแวะไปหาพ่อที่โรงพยาบาล ยิ้มกับพยาบาลยิ้มกับหมอ พูดคำว่า ไม่เป็นไรค่ะ กับทุกคน แต่กลับพูดคำนี้กับตัวเองไม่เคยสำเร็จเลย หลังจากกลับถึงคอนโด เธอเดินเข้าห้องเห็นความว่างเปล่าทั่วห้องที่เคยมีเขาอยู่ ไม่มีรองเท้าคู่เดิม ไม่มีเสื้อคลุมผ้าโซฟา ไม่มีเสียงน้ำจากห้องน้ำ ไม่มีแม้แต่กลิ่นกาแฟที่เขาเคยชงตอนเช้า ไม่มีอะไรที่เป็นเขาอยู่ในห้อง แต่ทุกอย่างในห้อง ยังมีเขาอยู่ในใจเธอทั้งหมด เธอวางกระเป๋า นั่งลงที่โซฟา แล้วพูดกับตัวเองเบาๆ ความเงียบของเขากำลังทำให้เธอเงียบกับตัวเองตามไปด้วย ตอนเย็น เธอเปิดตู้เย็นหยิบของเก่าๆออกมาทำอาหาร จังหวะที่หยิบช้อน เธอก็นึกถึงภาพที่เขาเคยล้างจานให้ เคยยื่นแก้วน้ำให้ เคยนั่งรอเธอกินข้าวก่อน ภาพพวกนั้นมันไม่ได้ชัด แต่มันติดอยู่ในใจ เธอไม่รู้ว่าเธออยู่ในชีวิตเขาแบบไหน แต่เธอเริ่มรู้แล้วว่าเขาอยู่ในใจเธอแบบไม่ออกเลย เธอเดินไปเปิดลิ้นชัก หยิบซองสัญญาฉบับนั้นออกมาดูอีกครั้ง กระดาษสีซีดที่ยังมีลายเซ็นของเขาอยู่เหมือนเดิม เธอยิ้มกับตัวเอง ยิ้มที่ไม่รู้ว่าเจ็บหรือแค่ล้า ในสัญญาเขาให้เธออยู่3 เดือน แต่ในใจเธอ เธอเริ่มอยู่เกินคำว่าข้อตกลงมานานแล้ว เธอวางซองลง หันไปมองห้องของเขาที่ปิดเงียบ เธอไม่รู้ว่าเขาไปไหน อยู่กับใคร หรือกำลังคิดอะไร แต่สิ่งที่เธอรู้แน่ๆคือ เธอเริ่มไม่แน่ใจว่า เธอควรอยู่หรือควรจากไปก่อนที่หัวใจจะพังไปมากกว่านี้ จบ EP 3 ขอบคุณที่รับชม ฝากกดติดตามช่องด้วยนะคะ รอต่อ EP 4 เมื่อคนที่หายไปกลับมา พร้อมคำถามที่เธอไม่แน่ใจว่าจะกล้าฟังคำตอบหรือเปล่า